หลายคนบอกว่าไดโนเสาร์ไม่เคยเจอ เพราะว่าสูญพันธุ์ไปหลายล้านปีแล้ว บางคนบอกไม่เคยเห็นหน้าค่าตา แต่ว่าก็มีเรื่องราวน่าสนใจแล้วก็ศึกษามาโดยตลอดเลยคุณวินิษฐา
ที่ฝรั่งเศสก็สนใจกันเหมือนกัน เพิ่งจะมีการเปิดประมูลกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดประมูลกันมานะคะ มูลค่าเนี่ยตอนแรกประเมินไว้สูงหลายร้อยล้านบาท สุดท้ายประมูลเรียบร้อยแล้วเท่าไหร่เดี๋ยวเฉลยให้ฟังค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูก่อนว่าความยิ่งใหญ่ของโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่เอามาประมูลครั้งนี้ ความยาวคือ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ อายุเก่าแก่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปี ตั้งอยู่ที่เมืองดองเปียองดิฟลีนทางตอนเหนือของฝรั่งเศสไม่ไกลจากกรุงปารีสนะคะ การประมูลจัดขึ้นวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆ โครงกระดูกไดโนเสาร์ที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยมีชื่อด้วยนะคะ เขาชื่อวูแกง เป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะแพโทซอรัส ไดโนเสาร์กินพืชตั้งแต่ยุคจูราสสิก ซึ่งลักษณะเด่นก็คือคอยาว ตัวใหญ่โตมาก หลายคนเห็นโครงกระดูก ถ้าเป็นแฟนไดโนเสาร์ชอบภาพยนตร์ Jurassic Park อาจจะพอนึกภาพตามออกแล้ว โครงกระดูกโครงนี้ถูกขุดค้นพบที่รัฐไวโอมิงของสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่เห็นอยู่นี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะคะ เพราะว่าโครงกระดูกดั้งเดิมเนี่ยเหลืออยู่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทำให้คาดว่าคือก่อนเปิดประมูลเนี่ยประเมินกันว่ามูลค่าอาจจะได้สัก สามถึงห้า ล้านยูโรนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท แต่ก่อนเปิดประมูลเนี่ยมูลค่าก็มีการเพิ่มไปสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็คาดกันไปว่าอาจจะไปถึงสัก ยี่สิบ ล้านยูโร ถึง เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทไหม แต่ล่าสุดข้อสรุปได้มาแล้วนะคะ ปิดประมูลกันไป หกล้านสี่แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เจ้าหน้าที่บริษัทที่จัดการประมูล คุณโอลิเวียกอแลงดูโบกัส บอกว่าไดโนเสาร์เป็นส่วนหนึ่งของมวลมนุษยชาติ และเหมือนเป็นความเป็นมาของโลกใบนี้ด้วย ดังนั้น คนที่ได้ครอบครองโครงกระดูกนี้ไปก็ถือว่าได้ครอบครองสิ่งที่ล้ำค่าอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าโครงกระดูกไดโนเสาร์โครงเนี้ยสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มาก แม้แต่ที่พิพิธภัณฑ์ในสหรัฐอเมริกา ก็ไม่น่าจะมีโครงกระดูกที่สมบูรณ์ขนาดนี้เอง ก็น่าจะเป็นจุดหมายที่นักวิทยาศาสตร์ หรือคนที่สนใจอาจจะขอเข้าไปศึกษาได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าไปดูที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กก็เพิ่งจะจัดประมูลโครงกระดูกไดโนเสาร์ไปเป็นพันธุ์สเตโกซอรัส ปิดประมูลไปก็ราคาเนี่ยสูงถึง สี่สิบสี่จุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทด้วยกันนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าโครงกระดูกใหญ่กว่าสเตโกซอรัสด้วยสายพันธุ์ของไดโนเสาร์ด้วยแหละ แล้วก็ความสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ครับ
คนรักไดโนเสาร์อาจจะตาโตแล้วต้องติดตามกันต่อว่าประมูลไปแล้วเดี๋ยวเอาไปไว้ที่ไหนจัดแสดงที่ไหนกันต่อ
อืม
อืม
ค่ะ
คุณสิริมาดูสนใจนะ
ค่ะก็
สนใจประมูลเหรอครับ
สนใจว่าจะมีคนเข้ามาประมูลเยอะขนาดไหน แล้วถ้าต้องไปดูเนี่ยต้องไปดูยังไง คือคิดว่าถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเข้าไปประมูลได้นะคะแล้วก็เอาเป็นซากของไดโนเสาร์อันเนี้ยกระดูกอันเนี้ยเป็นจุดเด่นแล้วก็ดึงคนไปเที่ยว
ครับ
อืม
อืมน่าจะคุ้มนะ
ครับ ตอนนี้เท่าไหร่นะ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
เบาๆ
อุ๊ย เบาๆสบาย